สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้ ก็ มีวิธี สร้างสุขที่ยั่งยืน มาแบ่งปัน ให้กับทุกๆท่านนะคะ เพื่อที่เราจะได้ร่วมค้นหาไปด้วยกันนั่นเองว่าจริงหรือเปล่า ก็มีกฎ อยู่ แปด ข้อ <laughs> ข้อที่หนึ่ง กระตือรือร้นกับชีวิตแบบไม่มีวันเกษียณ เรียนรู้และตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆต่างๆในโลก รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าต่อชีวิต ของตนเองนะคะ ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด มีความก้าวหน้าในทุกๆวัน และชื่นชมสิ่งที่ที่มันดีๆรอบตัวเรา สอง ทำอะไรให้ช้าลง เอ๊ะ อย่าเพิ่งงงนะคะว่าขัดกับข้อแรกหรือเปล่า ที่จริงแล้วคือการคิดใคร่ครวญสิ่งต่างๆก่อนลงมือทำ มีวิสัยทัศน์และแผนงานที่ดีก่อนว่าหากเรา ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วจะเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นมาบ้างนะคะ ไม่ใช่กระตือรือร้นจนหล่นลานแบบทำอะไรรีบๆ ไม่ได้มองภาพในระยะยาว สาม อย่ากินให้อิ่มเกินไป หากอยากมีสุขภาพดีอายุยืนต้องใช้กฎ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือให้หยุดกินทันทีเมื่อรู้สึกอิ่ม หรือคิดเป็นปริมาณ หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ต่อวันเท่านั้นนะคะ โดยเน้นอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นกลุ่มผักและผลไม้สดทั่วๆไปนั่นเองนะคะ สี่ แวดล้อมด้วยเพื่อนดีๆ เพื่อนคือยาที่วิเศษ เป็นยาที่ดีที่สุด การได้รับฟังพูดคุยแบ่งปันทุกสุขกันกับเพื่อน ให้คำแนะนำกันบ้าง หัวเราะขำขันกันบ้าง ไปเที่ยวด้วยกันบ้าง ทำให้ชีวิตของเรามีชีวาขึ้น ทุกๆวัน ซึ่งจากการวิจัยหลายต่อหลายที่ต่างให้ข้อมูลตรงกันว่าความสัมพันธ์ที่ดีนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดีด้วยนะคะ และทำให้การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายนั้นดีขึ้นด้วยนะคะ ห้า ฟิตร่างกายให้ดีต้อนรับวันเกิดปีหน้า ร่างกายก็ต้องการได้รับการดูแลบำรุงรักษา คล้ายเครื่องยนต์ที่หากใช้งานทุกวันก็ต้องเสื่อมไปบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยทำให้ร่างกายแข็งแรง และยังผลิตฮอร์โมนเพื่อช่วยให้เรามีความสุขอีกด้วยนะคะ หก ยิ้มเข้าไว้การยิ้มทำให้จิตใจเราผ่อนคลาย และทำให้เรามีเพื่อนเพิ่ม เพื่อนเพิ่มมากขึ้นอีก <laughs> เพราะกลไกทางจิตใจเรามี กลไกจดจำความรู้สึกอัตโนมัติที่ทำให้เรารับรู้ว่าเวลาเรายิ้มอารมณ์เราจะดีขึ้นนะคะ เจ็ด อยู่กับปัจจุบันขณะ อย่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และกลัวหรือกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ วันนี้และขณะนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณ ใช้มันให้ดีที่สุด ให้เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าและน่าจดจำ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่ผ่านมาและผ่านไปเลยนะคะ ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ และเราไม่สามารถหาเพิ่มได้เช่นกันนะคะ แปด เชื่อมต่อกับธรรมชาติ เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนตามแหล่งธรรมชาติต่างๆ เช่นทะเล ภูเขา น้ำตก เพื่อชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มพลังงานให้ตัวเองอยู่เสมอนะคะ เพราะเราต่างเชื่อมโยงกับส่วนหนึ่งของธรรมชาติและโลกใบนี้ การได้รับออกซิเจนที่มากพอ และได้สูดอากาศบริสุทธิ์ คือความสุขโดยธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน จริงไหมคะ แถมให้อีกข้อหนึ่ง จงออกตามหา ตามหาสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราหลงไหล หาพรสวรรค์ในตัวของเรานั่นเอง มนุษย์ทุกคนมีความรัก ความหลงไหล และพรสวรรค์บางอย่างในตัวเรา ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทุกๆวัน และขับเคลื่อนชีวิตเราไปข้างหน้าจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของชีวิต หากคุณยังตามหาความ ความรัก ความหลงไหล พรสวรรค์ยังไม่เจอ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ภารกิจของคุณก็คือออกไปตามหามันซะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆออกมาอีกหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิป